ตั้งแคมป์ไร่สามโพค่ะ
ธรรมชาติ ริมน้ำ
สวัสดีค่ะ วันนี้เราอยู่ที่อ่าบ้านไร่สามพอนะคะ ตอนนี้เรามาอ่าซื้อกับข้าว ระหว่างซื้อกับข้าวก็เราก็มาเดินชมวิว นั่งชมวิว อยู่ท่าน้ำ
ไร่สามพอแคมป์ครับ ที่กางเต็นท์มีหลายโซนกว้างมากเลย หญ้าเขียว มีทั้งกลางริมน้ำก็มีนะครับ หรือบริเวณที่กว้างๆก็มี สวยงามร่มรื่น ห้องน้ำสะอาด อาหารมื้อค่ำครับ
ปลาแซลมอนค่ะ
วุ้นเส้น ยำ แล้วก็ผลไม้ Good morning ยามเช้า
มาแคมปิ้งนะคะ นั่งทำกับข้าว ที่หน้าลำธารเช้านี้ จะเป็นโจ๊กค่ะ
อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย ร้องไห้แล้วได้บางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที สบายดีไม่เป็นไร สบายใจได้แล้วนะเธอ จากวันที่เธอลาไป จากมาไกล จากตรงที่เดิม ฉันก็ชอบที่ทำให้เป็นห่วง ช่วงนั้นไม่พร้อมที่จะจาก ขอบคุณจริงๆที่หวังดี แต่ตอนนี้ฉันดีขึ้นมาแล้วล่ะเธอ คิดถึงเธอทุกนาที
Oh no! Oh, come on.
ก่อนกลับค่ะ ลงมา ดูลำธารนิดนึงนะคะ น้ำใสมาก เป็นธรรมชาติค่ะ น้ำเย็นมากเลยนะคะ เงียบ สงบร่มรื่นไร่สามพอ
มีป่าไผ่ด้วย นี่เป็นอีกโซนหนึ่งที่กางเต็นท์นะครับ ไร่สามพอ ออฟฟิศ บ้านไร่สามพอพาน้องหมามาได้นะครับ เขามีหมาด้วยตัวใหญ่ๆ ใจดี